อย่างอาจารย์เนี่ยมีโอกาสได้อยู่ในตลาดแบบ binary เนี่ยค่อนข้างจะเกือบสิบปี ก็สิบปีแล้วก็หลายๆได้เห็นเลยว่ามันความไม่แน่นอนเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง มันมีองค์ประกอบหลายอย่างครับ ที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนในธุรกิจแบบ binary แบบเครือข่ายแบบประเทศไทยเรา มีหนึ่ง ถ้าเราโฟกัสว่าธุรกิจเครือข่ายรวยได้แล้วทีนี้องค์ประกอบอย่างอื่นมีอะไรบ้างหนึ่ง บริษัทครับ บริษัทนั้นจะต้องมีความยุติธรรมมีคุณธรรม รวมพอบริษัทมันจะรวมถึงผู้ประกอบการเจ้าของบริษัทนี้นะครับ โอ้นะตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราอยู่กับบริษัทที่ขาดซึ่งคุณธรรมนะครับ นะครับ มีการระบบที่ไม่ชัดเจนเลยนะครับ เนื่องจากจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเนื่องจากจะทำอะไรก็ทำตรงนี้สำคัญมากนะครับทำให้เรา ความมั่นคงเราที่เกิดขึ้นว่าจะ passive income เนี่ยมันไม่มีเลย นะครับ สินค้าแผนมันผ่านแล้ว แล้วก็ทีมเห็นไหมครับ บริษัทผู้ประกอบการนะครับ product แผนแล้วก็ทีมมีห้าข้อเนี่ยซึ่งถ้าเราได้ห้าข้อซึ่งบุญของท่านก็จะเป็นข้อที่หกเท่านั้นเอง นี่มีห้าข้อเนี่ยท่านต้องดูให้ดีครับ ถ้าท่านจะทำธุรกิจเครือข่ายนี่สำคัญมากนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Secret to Success นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Why Network หรือว่าการเลือกบริษัทเครือข่าย แล้วทำไมจะต้องเป็นธุรกิจเครือข่ายนะครับ โดยประสบการณ์ของผู้จัดแล้วที่ต้องมาพูดถึงธุรกิจเครือข่าย เพราะความสำเร็จเกิดขึ้นจากตัวผู้จัดเองก็ตามนะครับ หรือว่า แขกรับเชิญก็ตามนะครับ ที่เราสัมภาษณ์ในแง่ของพูดคุยเรื่องของคนที่ทำธุรกิจ network นะครับ เพราะหนึ่งธุรกิจ network มันมีความสวยงามยังไงหนึ่ง ต้นทุนต่ำนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าท่านลงทุนหลักพันเนี่ยท่านสามารถที่จะมีรายได้หลักแสนได้ ท่านลงทุนหลักหมื่น ท่านมีสามารถหลักล้านได้ ท่านลงทุนหลักสักหลายหลายหมื่นท่านมีถึงห้าถึงว่าถึงสิบล้านได้เลย นั่นคือความสวยงามของ เครือข่ายที่คนไม่ค่อยรู้จักที่คนไม่ค่อยเชื่อ แล้วคนคนนอกมักจะมองว่ามันเป็นธุรกิจที่ ไม่มั่นคง มันเป็นธุรกิจที่ไม่น่าสนใจนะครับ แต่คนสำเร็จที่เกิดขึ้นธุรกิจเครือข่ายมากมายนะครับไล่ตั้งแต่อดีตการเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วก็ได้ครับนะครับ ตั้งแต่มีบริษัทเครือข่ายเข้ามาในประเทศไทย เราจะมีคนที่สำเร็จ แต่ปริมาณของคนสำเร็จมันอาจจะน้อย อาจจะสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พอคนล้มเหลวเยอะเนี่ย ข่าวมันถึงออกไปในแง่ว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ไม่ไม่มั่นคง เป็นธุรกิจที่โทษทีไม่สุภาพนะครับกูหลอกมึงมึงหลอกกูที่จริงธุรกิจพวกนี้เป็นธุรกิจที่ดี แต่คนที่นำไปปฏิบัติเนี่ยนะครับ ทำให้มันถูกมองไม่ดี นะครับนั่นคือวงการเครือข่าย วันนี้ที่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มามองมุมดีของธุรกิจเครือข่ายว่ามันมีความสวยงามมันมีจุดดียังไง นะครับท่านผู้ชมครับอย่างนั้นวันนี้ผม อาจารย์สุทธิภัทร สิงธวัชมีประสบการณ์ในธุรกิจนี้ ยี่สิบห้า ปี ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้มีสามารถมีรายได้เดือนละหลักหนึ่งล้านขึ้นไป นะครับก็จะมาพูดคุยเพื่อเป็นแนวทาง ให้ท่านได้เลือกแล้วก็ตัดสินใจที่จะสร้างชีวิตครอบครัวของท่าน สร้างอนาคตของท่าน อย่าลืมนะครับ มันเป็นธุรกิจที่สามารถทำให้ท่านเป็น เศรษฐีได้ นะครับเอาละครับ ทำไม ต้องเป็นธุรกิจเครือข่าย นั่นแหละคร่าวๆที่พูดมาแล้วก็ธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยก็มีตั้งเยอะ ท่านจะเห็นว่าเปิดมีมีคนชอบพูดว่าเปิดได้ทุกวันปิดได้ทุกวัน นะครับและปัจจุบันที่มาแรงสุดธุรกิจเครือข่ายจะพัฒนามาจาก stair step unilevel มาจนถึง binary ไต trinary มีสองขา มีสามขาแต่ตอนนี้ที่ ที่บอกว่าแรงที่สุดที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เร็วที่สุดเขาเรียกว่า binary แบบสองขา ซ้ายขวามันพัฒนามาเรื่อยตั้งแต่จับคู่มาจนปัจจุบันจนเป็น weak strong แต่ถ้าเป็นธุรกิจต่างชาติเขาจะเรียกว่า cycle นะครับซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องที่ ต้องมาทำความเข้าใจเมื่อท่านคิดจะทำธุรกิจเครือข่ายท่านจะต้องมาเรียนรู้เรื่องแผนการจ่ายเรื่องของบริษัทนะว่าเขาจ่ายได้จริงไหม ต้องดูประวัติความเป็นมาของบริษัทผู้ประกอบการมีความมีคุณธรรมมีความจริงใจไหม นะครับที่จะฝากชีวิตไปได้หรือเปล่านะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องมองให้ละเอียดถี่ถ้วนสิ่งที่สำคัญถ้าท่านมองไม่ออกเลยท่านต้อง มองหาตัวอย่างความสำเร็จหรือว่าเดินตามคนที่เขาสำเร็จ โรเบิร์ต คิโยซากิคนที่เขียนหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูก พูดเสมอว่า คนที่จะสอนให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายได้คือคนที่เขาทำแล้วสำเร็จเท่านั้น นะฮะคนที่มีประสบการณ์แล้วทำแล้วสำเร็จเท่านั้นที่จะสอนแล้วก็นำพาเราสู่ความสำเร็จได้เพราะคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายสำเร็จเขาจะมีวิธีการ ว่าทำยังไงถึงสำเร็จ เขาจะมีวิธีการว่าทำยังไงแล้วรวย นะครับ แต่คนคนนั้นจะต้องเป็นคนดี จะต้องมีคุณธรรม นะครับเก่งอย่างเดียวไม่ได้ครับ เพราะว่าอาจจะเอาความเก่งไปใช้ในวิธีที่ไม่ถูกต้อง ถ้าคนเก่งและเป็นคนที่ไม่ดีหรือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นคนชั่วภาษาที่มันจะดูรุนแรงไปหน่อยนะครับไม่สามารถนำพาพวกเราได้ นะครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้คนปวดร้าวแล้วก็เข็ดขยาดกับธุรกิจเครือข่าย นะท่านผู้ชมครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูว่าองค์ประกอบของบริษัทเครือข่ายที่ดีเนี่ย ที่มั่นคงเป็นยังไง เรามาไล่กันเลยข้อที่หนึ่งครับ ผู้ประกอบการครับ ผู้ประกอบผู้ประกอบการที่จะเปิดธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ต้องดูประวัติความเป็นมา คดโกงไหม มีคุณธรรมไหม ความเป็นประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไงคุณต้องไปดูให้ละเอียดครับ เพราะคนเรา บางทีขณะเราดูอย่างนั้นยังเปลี่ยนแปลงแล้วเพราะปัจจุบันปั๊บธุรกิจเครือข่ายมันเปลี่ยนนิสัยคนได้ ผู้ประกอบการเหมือนครับพอทำธุรกิจประสบความสำเร็จขึ้นมาปั๊บ ไม่มีความจริงใจกับสมาชิกละ อ่า อะไรสารพัดที่จะเกิดขึ้นครับอย่างบริษัทไทยเราที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโยกย้ายไปมาสารพัดนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการ นิ่งบริษัทคนไทยเราเนี่ยผู้ประกอบการมักจะ เขาเรียกว่า หลงอำนาจโละใจอำนาจ นะครับบางทีทำอะไร ไม่ทำอะไรโดยอารมณ์ของตัวเองทำอะไรแล้วไม่คิดให้ละเอียดถี่ถ้วนนี่แหละคือทำให้บริษัทเครือข่ายไทยเราไม่สามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นมา ในสายตาของนานาชาติเขาจะมองธุรกิจเครือข่ายไทยแบบเดี๋ยวมันก็ปิดเปิดมาเดี๋ยวก็ปิดไม่เกินห้าปีเดี๋ยวก็ปิด งั้นมีไม่กี่บริษัทเลยครับที่เปิดแล้วก็สามารถอยู่ยาวได้อยู่ยาวได้อาจจะเปลี่ยนชื่อบริษัทมาบ่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆเพื่อจะตัวเองอยู่รอดเพื่อให้เขาอยู่รอดแต่เราไม่รอด ท่านต้องติดตามตรงนี้ให้ดีนั่นคือผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการที่ดีจะต้องมีเป็นคนดีมีคุณธรรม นะครับมีคณะทำงานที่ดี นะครับมีที่ปรึกษาที่ดีนะครับ แล้วบริษัท จะต้อง เป็นยังไงบ้าง บริษัทจะต้องมีความเป็นมายังไงจะต้องมีมีโรงงานไหมบริษัทนั้นจะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีความเป็นมายังไงเป็นต่างชาติไหมหรือว่าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของกี่คนมีหุ้นเพราะว่าบริษัทพวกนี้ถ้ามันมีหลายหุ้นมันทะเลาะกัน นะพอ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 ดีขึ้นมาหน่อยก็แย่งปันผลประโยชน์กันก็ทะเลาะกันก็ทำให้คนที่มีปัญหาโทษทีกับภาษาที่ไม่สุภาพเนี่ยคนซวยคือสมาชิก คือเรา ที่บางที่บางทีเราจะฝากชีวิตไว้จะฝากอนาคตไว้เวลาเขาพูดเขาก็บอกว่าฝากชีวิตฝากอนาคตไว้กับผมได้แต่ที่ท้ายมันไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เลยนะครับนั่นคือองค์ประกอบบริษัทแล้วก็มาถึงผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เป็นยังไงนะครับเป็นนวัตกรรมเป็นยังไงบ้างดีไหมเพราะ การที่เอาผลิตภัณฑ์ที่ไม่ดีไปขายมันก็เหมือนกับหลอกลวงประชาชน ผลิตภัณฑ์ไม่มีออ ย. นะไม่มีการได้รับรองจากสคบแผนการการจ่ายนะครับผลิตภัณฑ์ไม่รับออ ยเลยนะครับ ก็ไม่ดี ไม่ปลอดภัยดังนั้นความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ก็สำคัญนะครับที่จะทำให้เราสามารถดำเนินธุรกิจได้เป็นมีนวัตกรรมไหมดีจริงไหมนะครับไม่ใช่ว่าหลอกกันไปวันๆเพราะว่าสินค้าที่ที่เราไปไม่ดีถ้าไปหลอกลวงประชาชนถือว่าเป็นความผิดทั้งในเรื่องของ ศาสนาพุทธด้วยทั้งในเรื่องของ ธุรกิจด้วยนะครับ ทีนี้มาดูแผนการจ่ายแผนการจ่ายก็ต้องได้ ขออนุญาตจากสคบอย่างถูกต้องจ่ายตามจริง ตามแผนที่ขออนุญาตมาถ้ามีการเปลี่ยนแปลง มีการอะไรที่จ่ายนอกเหนือจากแผนการตลาดต้องได้รับขออนุญาตจากนายทะเบียนก่อนถึงจะสามารถทำได้ตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ อีกอย่างก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนแปลง พี วี การทำอะไรก็ตามนะครับมันจะต้องมีการได้รับการอนุญาตหรือขออนุญาตจากสคบนายทะเบียนจะต้องถึงจะสามารถทำได้แต่ผู้ประกอบการบางท่านก็ทำเองโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตนะครับโดยที่ไม่ไม่ได้กลัวกฎหมายกฎหมายเลยทำให้นี่แหละครับความน่าเชื่อถือมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับนั่นคือองค์ประกอบอีกอย่างนึงทีนี้ข้อข้อที่ห้า ตัวอย่างคนสำเร็จมีจริงไหมตัวตนสัมผัสได้ไหม นี่คือสำคัญมากนะครับก็คือ สามารถทำให้เราได้สัมผัสตัวตนของคนที่ประสบความสำเร็จได้จริงไหมเขามีรายได้จริงไหมขอดูได้จริงไหมนะครับไม่ใช่ว่า motivate กันไปเรื่อยเราเรียกว่าโม้นะฮะหมายถึงว่า อาจจะบอกว่ามี มีบ้านมีรถมีความสำเร็จแต่บางทีอาจจะ สิ่งต่างๆนี้อาจจะไม่เป็นเป็นภาพที่ไม่จริงก็ได้นั่นสิ่งเราต้องดูความละเอียดถี่ถ้วนนะครับโดยโดยบางทีเราต้องเข้ามาเรียนรู้นะครับนั่นคือตัวอย่างความสำเร็จนะครับ นั่นแหละเอาเอาห้าหกข้อนี้ก่อนก็ได้ครับที่ท่านจะต้องรู้นะครับก็คือผู้ประกอบการบริษัทแผนการจ่ายแล้วก็ เรื่องของผลลัพธ์หรือว่าตัวอย่างของคนสำเร็จนะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งนะครับ ทีนี้บริษัทไทยกับบริษัทต่างชาติหรือว่าบริษัทอินเตอร์เนี่ยมีความต่างกันยังไง นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญทำไมบางที เราไม่ทำบริษัท ไทยบางคนที่ทำอินเตอร์อย่างเดียวเลยนะครับ ความแตกต่างแน่นอนครับ บริษัทคนไทยเนี่ยเราดูจากประวัติความเป็นมาที่อาจารย์อยู่ในวงการมา ยี่สิบห้า ปีเลยนะครับบริษัทคนไทยที่เป็นระบบ binary จริงๆเนี่ยไม่ค่อยอายุไม่ค่อยมายาวนะครับอยู่กันก็ประมาณสักเต็มที่ก็ห้าปีนะครับผู้ประกอบการอาจจะล้มบนฟูกไปก็ได้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะว่า สร้างปัญหาให้กับตัวเองเพื่อจะปิดบริษัทก็ได้ นี่คือแต่ความ ความซวยเกิดขึ้นกับสมาชิกคือเกิดขึ้นกับพวกเรา นะที่ที่เป็นสมาชิกที่ทำธุรกิจอย่างถูกต้องนะครับซึ่งบางทีถึงจะต้องมีกฎหมายพวกนี้มาคุ้มครองนะครับงั้นบางทีคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายมากๆนานๆมักจะ มองที่จะไปหาบริษัทอินเตอร์เพราะบริษัทอินเตอร์เขามีระบบรองรับที่ชัดเจนมั่นคงนะครับ passive income อย่างชัดเจนต้องบริษัทอินเตอร์นะครับ และจากประสบการณ์ของผู้จัดเองเนี่ยนะครับที่อยู่ในวงการนี้มากว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับองค์ประกอบของบริษัทเครือข่ายที่ดีเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ นะคือสำคัญมากแต่ที่สำคัญ บริษัทองค์ประกอบอย่างอื่นจะดียังไงถ้าผู้กระทำไม่ดีเลย ระหว่างผู้เจ้าของบริษัทกับสมาชิกเนี่ยจะต้องซื่อสัตย์ต่อกันเป็นคู่ค้าที่ตรงไปตรงมาต่อกันอย่างที่ท่านที่เคยติดตามในการเครือข่ายเห็นว่าผู้ประกอบผู้ผู้ที่เป็นสมาชิกที่ประสบความสำเร็จจะพูดเสมอว่า เออถ้าเป็นบริษัทไทยๆเราเนี่ยพอเราขึ้นมาสักเดือนละล้านห้าสองล้านเนี่ย เขาจะมีปัญหาแล้ว อาจจะมีปัญหาเรื่องไม่ทำงานลอยตรงลอยตัวต่างๆก็จะเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้ก็ไม่ดีเลยนะครับท่านผู้ประกอบการคนไทยทั้งหลายก็อย่าอย่าทำแบบนั้นเลยครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เป็นสมาชิกคนที่เป็นแม่ทีมเนี่ย เขาฝากชีวิตไว้กับท่านสุดท้ายถ้ามันเป็นแบบนี้ชื่อเสียงท่านก็เสียหายไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับอย่าทำแบบนั้นนะครับมันรังแกครอบครัวเขา ชีวิตอนาคตของครอบครัวที่ฝากไว้กับคุณนะซึ่งนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากดังนั้นผู้ประกอบการต้องเป็นคนดีและมีคุณธรรม ถึงจะนำพาสมาชิกสู่เป้าหมาย พันล้านหมื่นล้านได้ และคนที่เป็นสมาชิกเองก็ต้องเป็นคนดีนะครับ ไม่ต้องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ขอให้ซื่อสัตย์นะครับ กลัวกับการกระทำที่ไม่ดีนะครับ ที่สำคัญ ไปสปอนเซอร์ใครไปดูแลใคร จะต้องช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ดึงประโยชน์เข้าตัวเอง อันนี้ทำเป็นข้อที่สำคัญมากในการปฏิบัติ แล้วก็ก๊อปปี้เลียนแบบจากคนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ นั่นคือเทคนิคง่ายๆ ในการทำกิจธุรกิจเครือข่ายให้ประสบความสำเร็จ ดังนั้นวันนี้ที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดก็เป็นเรื่องของทำไมการเลือกบริษัทถึงสำคัญ ที่เราจะฝากอนาคตที่จะ passive income กับเขาได้นะครับ นั่นคือภาพรวมๆที่อาจารย์อยากจะกล่าวถึง ไม่ได้พาดพิงถึงใครไม่ได้ว่ากล่าวใคร แต่ว่าเข้าใจสมาชิกจากประสบการณ์ตัวเอง ยี่สิบห้า ปีว่าสมาชิกรู้สึกยังไงนะครับแม้ผู้จัดเองก็ถือว่า เป็นสมาเคยเป็นสมาชิกอยู่ในองค์กรแบบนี้มาตั้งหลาย ๆ บริษัท ทั้งบริหารทั้งเป็นสมาชิกอะไรต่างๆ ก็เลยจะมีความรู้สึกตรงนี้ ก็อยากจะ ฝากบอกผู้ประกอบการนะครับ หรือว่าสมาชิกที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ มันต้อง win-win รวยไปด้วยกัน มันถึงจะอยู่กันได้ แล้วก็ทำให้ธุรกิจวงการธุรกิจเครือข่ายไทยเจริญเติบโต เป็นที่กล่าวขานไปทั่วประเทศทั่วประเทศไทย แล้วก็ทั่วโลก วันนี้รายการ The Secret to Success นะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนเพื่อจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมอาจารย์สุทธิภัทร สิงธวัช ลาไปก่อนครับ พบกันครั้งหน้าครับวันนี้ สวัสดีครับ